พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพรตรุษจีนค่ะ พุทธศักราช 2566 พร้อมภาพฝีพระหัตถ์ภาพกระต่ายและสุนัขคู่หูยืนชมพระจันทร์ค่ะ เนื่องในโอกาสวันตรุษจีน 2566 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพรแก่ชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีนเฉกเช่นทุกปีนะคะ โดยร้านภูฟ้าได้เผยแพร่พรพระราชทาน ความว่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพรตรุษจีน พุทธศักราช 2566 กระต่ายหยกนำโชคลาภและพระนามภาษาจีน ภาพฝีพระหัตถ์ภาพกระต่ายและสุนัขคู่หูยืนชมพระจันทร์ และพรพระราชทานที่อัญเชิญมา คือพรพระราชทานซึ่งเป็นสิริมงคลยิ่งแก่คนไทย และคนไทยเชื้อสายจีนทุกท่านในวันตรุษจีน พุทธศักราช 2566 ในวันที่ 22 มกราคม 2566 นี้ค่ะ พรพระราชทานตามลายพระหัตถ์ภาษาจีน คือยู่ทู่เฉิงเสียง ความหมายพรพระราชทานคือ กระต่ายหยกนำโชคลาภทางร้านภูฟ้าจึงขอพระราชทานพระราชานุญาต ปรับเปลี่ยนสีกระต่ายเป็นสีเขียว เพื่อให้สอดคล้องกับคำว่ากระต่ายหยก ที่ปรากฏในพรพระราชทานในวาระตรุษจีนปีนี้ ทั้งคนจีนคนไทยทราบกันดีอยู่แล้วว่าหยกเป็นอัญมณีที่คนจีนถือว่าเป็นอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลของชีวิตนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่งร่ำรวย ผู้ใดได้ครอบครองเครื่องประดับที่ทำด้วยหยก ท่านผู้นั้นก็จะโชคดีมีอายุยืนค่ะ